ผมเสียว่าพี่น้องหลายคนที่ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ไก่บ้านได้เห็นภาพบรรยากาศท้องให้ท้องหน้าแบบนี้แล้วคงสิขินหอดบานเกิดเ้อเนาะโดยความทุกข์ยากโดยความลำบากตกรากตรำจึงเหตุในห้าต้องได้หอบผ่าหอบพรนหนีไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ไก่ทินจนังไหนกระตามซางผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อผมเสียว่าทุกคนมีฝัน ผมเสียว,ว่าทุกคนอยากกลับบ้านแต่มันยังบ่ทันถึงเวลาช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บทรงกรรมขอให้ทุกคนเก็บขอให้ทุกคนกรรมเพื่อสีมัสสั่งหลักฐานชีวิตอยู่บ้านเกิดเฮาเด้อ